สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเป็นคลิปวิดีโอให้เห็นหน้าค่าตากันนะคะ ก็มาอัปเดตพลังงานปี สองพันยี่สิบห้า แบบสั้นๆกันดีกว่า ก็เป็นครั้งแรกที่จะมาแนะนำผ่านวิดีโออย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ขอแนะนำตัวด้วยนะคะ ก็เป็นเจ้าของช่องนะคะ ชื่อนุ่นนะคะ ก็มาอัปเดตพลังงาน สองพันยี่สิบห้า กันดีกว่า เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ ได้เห็น เอ่อ พรของตัวเอง ผ่านปี สองพันยี่สิบห้า กันบ้างหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นคำร้องขอ blessing ต่างๆ หรือการ manifest ต่างๆ เนี่ย เพื่อนๆได้เริ่มเห็นกันบ้างหรือยังคะ มันอาจจะไม่ได้เห็นแบบ แบบยิ่งใหญ่หรือตูมตามขนาดนั้นนะ แต่สำหรับนุ่นนุ่นว่ามันจะค่อยๆเริ่มมาทีละนิดทีละนิดนะคะ เหมือนประสบการณ์ส่วนตัวนุ่นก็ของนุ่นก็เริ่มมาแล้วนะ นิดนึง แต่ว่าก็ยังจะต้องมีงานที่เราจะต้องเรียนรู้และทำต่อไปนะคะ ก็พลังงานของ สองพันยี่สิบห้า เป็น พลังงานที่ แรง ยังแรงอยู่ และมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องที่จะได้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าทั้งทางด้าน เอ่อ เขาจะพูด นุ่นจะพูดว่าอะไรดี ไม่ได้ ไม่อยากพูดให้ทุกคนกลัวเนาะ แต่จะพูดในแง่ของ เราจะได้เห็นอะไรที่ บางทีการเป็นมนุษย์ของเราเนี่ย ไม่ได้เห็น ไม่เคยได้เห็นเนี่ย อาจจะปรากฏขึ้นนะคะ ก็ จักรวาลเนี่ย ส่งสารให้กับพวก Lightworker Starseed หรือ ไม่ว่า ไม่ ไม่จำเป็นต้องเป็น Lightworker Starseed อะทุกคน อ่า นุ่นว่าทุกๆคนในโลกเนี่ย ก็จะได้รับสารอยู่ที่ว่าคุณจะสังเกต เอ่อ สิ่งรอบตัวคุณหรือบรรยากาศรอบตัวคุณที่คุณได้ ได้สัมผัสหรือเปล่านะคะ เหมือนอย่างเช่นตัวนุ่นเองเนี่ยก็ จากการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณมาเนาะเมื่อก่อน สารนุ่นก็จะเป็นในทางด้านเกี่ยวกับ emo- emotional เนาะ ก็คือแบบเกี่ยวกับความรู้สึก หรือเกี่ยวกับ เอ่อ การเรียนรู้ความรักไร้เงื่อนไขอะไรประมาณนี้ ถ้าทางพวกดวงดาว ทางพวก โหราศาสตร์ ทางพวกเหตุการณ์สำคัญหรือสารจาก เอ่อ ต่างดาวจริงๆเลยเนี่ย นุ่นจะไม่ได้ค่อย รับอย่างนั้นมากเท่าไหร่ แต่ก็พอมีบ้างในนิมิตความฝันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เหมือนที่นุ่นมาอัปเดตวันนี้ ความรู้สึกที่นุ่นอยากจะมาอัปเดตวันนี้เลยคือเมื่อเช้ามืดนุ่นได้ฝันเนาะ มันเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติ ของ โลกเราที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งนุ่นถือว่ามันเป็น นานๆครั้งที่นุ่นจะได้รับสารแบบนี้เนาะ แล้วมันก็เลยรู้สึก จะต้องอัปเดตตื่นเต้นนะคะ ก็จะเป็นสารเกี่ยวกับ เกี่ยวกับน้ำนั่นแหละ ก็คือภัยพิบัติเกี่ยวกับทางน้ำ ซึ่งส่วนตัวไม่ค่อยเคยฝันอะไรแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นการฝันที่นุ่นว่าเขาก็สอดคล้องกับข้อมูลข่าวสารของ lightworker ท่านอื่นที่บอกว่าปีนี้จะอาจจะเกิดเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติ ขึ้นมาบ้าขึ้นมานะคะ ก็ไม่ได้พูดให้ทุกคนกลัวแต่ บางทีการที่เราได้อัปเดตพลังงานจากสารจากจักรวาลหรือจากเอ่อทางที่เหมือนนุ่นคิดว่านุ่นเป็น channel channel หนึ่งของจักรวาลอย่างเงี้ย ก็ให้เพื่อนๆได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารการเคลื่อนไหวของโลกปัจจุบันที่มันอยู่ในมิติ ห้าดี แล้วแบบนี้นุ่นว่ามันก็เป็นประโยชน์กับทุกๆคนในการที่จะใช้ชีวิตแบบมีสตินะคะ ซึ่ง หลายคลิปก่อนหน้านี้ก็พูดไปอัปเดตกันไปแล้วว่าอยากให้ทุกคนตื่นรู้เนาะแล้วก็ หาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองให้เจอนุ่นว่ามันจะช่วยในการใช้ชีวิตของพลังงานโลกปัจจุบันนี้ได้มากๆเพราะการเปลี่ยนแปลงที่เราจะได้เห็นต่อไปจากปี สองพันยี่สิบห้า เนี้ย ถ้าเราใช้สติเยอะๆในการใช้ชีวิต ในการใช้ชีวิตนำทางเนี่ยนุ่นว่ามันจะช่วยเราได้หลายๆอย่างเลยนะคะ ส่วนการอัปเดต สองพันยี่สิบห้า พลังงาน เอ่อตอนนี้นะคะเดี๋ยวมันจะมีวันที่ สิบห้า มกราอีกที่จะเป็น เอ่อ วันพระจันทร์เต็มดวงที่นุ่นว่าพลังงานมันจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างรุนแรง รุนแรงอยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตอนใกล้ๆอีกทีละกันว่ามันยังไงแต่ณปัจจุบันนุ่นคิดว่า สำหรับพลังงานตอนนี้ การใช้ชีวิต ให้มีความสุข ดูแลตัวเองได้แบบพื้นฐานในการดูแลตัวเองดีแล้วก็คิดดีจิตใจดีปล่อยวางก็ยังคงเป็นพื้นฐานเบสิกที่ทุกคนยังจะต้องนำไปใช้ในการ ใช้ชีวิตในในในพลังงานช่วงนี้อยู่นะคะแล้วก็ สุขภาพบางคนก็อาจจะยังมีผลอยู่ ต่อเนื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปวดหัวหรือเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่ามัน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 เกิดขึ้นในร่างกายเราก็อาจจะยังมีอยู่เพราะว่า มันก็ยังเป็นช่วงต่อเนื่องจากปีที่แล้วที่โลกเขาปรับพลังงานเราเนาะปรับคลื่นความถี่ของแต่ละคนอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะรับได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ ก็แค่นี้คร่าวๆก่อนละกันเพราะสำหรับนุ่น วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่เก้าใช่ไหมจากพ้นปียี่สิบสี่จนปีประตูสองพันยี่สิบห้า ถ้านุ่นบอกเมื่อกี้ก่อนก่อนหน้านี้ว่านุ่นรู้สึกว่าตัวเองเป็น channel ของจักรวาลเนี่ยเป็นช่องทางเนี่ยนุ่นรู้สึกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นพรที่เราร้องขอไปนะคะ เรา manifest ไป มันจะเริ่ม มันเริ่มปรากฏขึ้นมานิดๆแล้ว มันอาจจะไม่ได้ปรากฏแบบราบเรียบเลย แต่มันเหมือนว่าปรากฏมาเพื่อยังเป็นบททดสอบให้เราต้องผ่านมันไป นุ่นถึงบอกว่าจักรวาล ครูรุครูบาอาจารย์ เหล่าแองเจิลทั้งหลาย เขาอยู่เคียงข้างเราเสมอนะคะทุกคน สิ่งที่เราได้รับเล็กๆน้อยๆจากเขาพร หรือถ้าทุกคนยังคิดว่าก็ยังมีบททดสอบอยู่ นุ่นอยากให้รู้ว่านั่นคือพรทั้งหมดที่เขากำลังจะทดสอบเราเหมือนกันเป็นการสอบปลายภาคอะค่ะ ว่าเราเนี่ยจะผ่านไปได้อีกไหม เหมือนมันเป็นมาเป็นขั้นๆขั้นๆ แม้กระทั่งพร อย่างเช่นพรที่นุ่นได้รับเนี่ย มันก็ยังมีบททดสอบซ่อนอยู่ในนั้นนะทุกคน นั่นแปลว่าต่อให้เป็นพรก็แล้วแต่ เราก็จะไม่หลงหรือหลงไหลไปกับมันนะคะ เวลาเราได้พรอะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ขอให้ทุกคนเหมือนมีสติแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ตระหนักกับสิ่งที่ได้รับอันนั้น แล้วก็รู้สึกให้รู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็ขอบคุณกับจักรวาล กับพระเจ้าที่เขาให้พรเรา แล้วก็ เอ่อ เตรียมพร้อมที่จะใช้ชีวิตจิตใจให้ไปในขั้นตอนต่อไป เพราะนุ่นเชื่อว่าจักรวาลเขาจะไม่ค่อยให้เราได้อยู่เฉยๆกันอยู่แล้วค่ะทุกคน เขาก็จะส่งอะไรมาอย่างเงี้ย พรสลับบททดสอบ พรสลับบททดสอบในปีนี้นะคะ เพื่อจะดูว่าเราเนี่ยแข็งแกร่งพอที่จะเปลี่ยนตัวตนแบบเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเองหรือยังในพลังงานของ สองพันยี่สิบห้า พลังงานศักยภาพที่แท้จริงของเราเนี่ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่านุ่นพูดแล้วทุกคนจะงงๆอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่านุ่นพูดออกมาจากเออสารที่ได้รับตอนนี้เลยอะค่ะ ก็นั่นนะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ เราจะผ่านบททดสอบแล้วก็รับพรไปด้วยกันค่ะ คุณไม่เคยอยู่เดียวดายนะคะ จักรวาลจะคอยอยู่เคียงข้างคุณตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางค่ะ สวัสดีค่ะ